องหน่อย โอ้ย ลืมลืมเมื่อกี้ลืมลากเกียร์ โอ้ยแดงแดงแดงเอ้ย โอ้ยไปละ Freed ออโต้ฮะ กล่อง data tec จูน อี แปดห้า เรียบร้อยนะฮะ แม้แต่รอบสูงยังมีอั้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าท่อเดิมครับ ท่อเดิมแต่ก็ลากกันเลนลากันไปฮะโอ้ย อ่ะ ใครใช้รุ่นนี้อยู่รู้เรื่องนะฮะ ว่าวิ่งกันยังไงฮะอืดแค่ไหน นี่รอบสูงอาจจะช้านิดนึงนะฮะเพราะว่า เอ่อท่อยังเดิมเลยฮะ standard ใส่กล่อง อี แปดห้า กันไปแค่นั้นเท่านั้นฮะ ดูความเร็วฮะ อย่างเงี้ย จบไหมฮะคอฟรีรถครอบครัวฮะ ใครอยากรักลูกรักเมียและแอบมาซิ่งจัดนะโอ้ยทะลุไม้ไปแล้วเอ้ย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  เป็นไง โหยังไปอย่างต่อเนื่องนะฮะ ยาวๆนะฮะ เกินไม้ไปแล้ว ฟรี ไอ้เฮ้ยกดต่อไปยังไปเรื่อยๆฮะยังไปเรื่อยๆฮะ นี่ไม่มีขึ้นเนินลงเนินนะฮะตรงๆฮะยาวๆต้านลมฮะ โอ้โห เดี๋ยวจะมีคนถามนะว่าทำไมช่วงล่างมันนิ่งจังฮะสตัดซิลเวอร์นีโอแม็กอาร์นี่แม่งขายของเลยเป็นไง สาดโค้งโชว์นะสาดโค้งขอจับพวงมาลัยมือหนึ่งฮะ เมื่อกี้ถือมือเดียวสาดโค้งไปที่ร้อยเก้าสิบ นี่เอียงตัวช่วยด้วยนะเนี่ย โอ้ยเย็ดเคเย็ดเค จะขับคล่อมเลนทำไมเนี่ยมึงจะคล่อมเลนทำไมเนี่ย พ่อมึงตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เจออย่างนี้ทุกวันเลยว่ะเส้นเนี้ย มึงปัญญาอ่อนยังไงวะ ไอ้เหี้ยรถส่งส่งมาแม่งขับออกมาขวาขวางเลนทั้งนั้น เอาเผลอเหยียบคันเร่งไปอีกแล้วพอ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  ตามนั้นนะจ๊ะคุณตีหลักสี่รับรถได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่อแรงกว่านี้จัดให้ อันนี้เอาท่อเดิมไปก่อนนะจ๊ะจุบบุ๋ย